ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเสาร์วันพุธที่ 21 เดือนเมษายนนะครับพี่น้องครับปี 64 เอา หลังจากที่เขาห่างหายจากราคาควายไปโดนแล้วนะครับพี่น้องครับเมื่อนี้ก็พอมีเวลาสิไทยให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับเด้อว่าราคาควายอยู่ปัจจุบันนะครับพี่น้องครับอยู่ตลาดนัดของบ้านหันนี่เป็นยังไงนะครับพี่น้องครับซึ่งหลักๆเราก็ที่มีควายพื้นบ้านนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวควายงามที่มีเข้ามาบ่พี่น้องเดี๋ยวจังยางหาเบิ่งนะครับพี่น้องครับกะสิลองถามให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับพี่น้องครับ
เนี่ยที่หาลูกว่าไปขายเนี่ยหัวหน้าหมื่นหนึ่งอ่ะ
ครับ ของไอ้เอาควายมาหลายบ่ครับมื้อนี้ เดี๋ยวให้ฟ้าเบิ่งราคาให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม
โอ้จากราคาเพิ่น
โอ้เต โอ้อันนี้เพิ่น มีโคมเดียวเด้อครับ นี่นะครับเดี๋ยวสิเบิ่งของคุณพี่ผู้นี้เด้อว่าเพิ่นเอาควายมาแบบใดนะครับโตใหญ่ของไอ้คมนี่เนาะ โอ้โตใหญ่อยู่เด้อครับพี่น้องส้นสูงนี่ก็น่าจะเกิน135แล้วเด้อครับพี่น้องตัวนี้ เป็นไอ้ลูกตัวผู้หรือตัวแม่ครับ ลูกตัวแม่เด้อครับเด้อนี่ น้อยๆนี่ครับพี่น้องครับ เอาผู้ใดอยากจะได้โคมแม่ลูกนะครับพี่น้องอันนี้ลูกจักเดือนแล้วครับไอ้ เดือนกว่าๆนี่เด้อครับพี่น้องครับเอาโคมนี่นะครับพี่น้องเด้อตัวใหญ่ดีอยู่หลายควายพื้นบ้านบ้านเฮาเนี่ยพี่น้องเอาคู่นี้ไอ้ว่าไปเท่าไหร่ครับ
67,000ครับ
67,000นะครับลูกตัวแม่ลูกตัวที่ไหนของแม่ล่ะครับนี่ ลูกตัว2นะครับพี่น้องครับนี่ผู้ใดอยากจะได้แบบนี้67,000นะครับเด้อสายควายที่อยากจะได้ควายไปเลี้ยงครับพี่น้องอันนี้ตัวใหญ่ตัวเต็มดีนะครับพี่น้องครับ นี่แหละผู้ใดอยากจะได้เดี๋ยวได้สิถามเบิ้งไอ้บ้านเพิ่นไว้ให้เพื่ออยู่ทางไกลๆกันเนาะไอ้อยู่บ้านไหนครับ สามารถละเอียดนะครับเด้อครบนี่67,000ครบนี่แหละครับ
ไอ้ 87,000ครับ
ครับ
กาแฟครับ
ครับผมครับครับ
เพื่อถึงไงหมื่นไหมจำได้ปะ
<laughs> ครับผม โอ้ ครับผม
ครับผมขายแล้ว
โอ้เต
กินกาแฟได้เลยนะ
ครับผม ไอ้บัดนี้ครบนี่ว่าเท่าไหร่ก่อนครับนี่ ครบนี่87นะครับพี่น้องครับลูกโตแม่คือกันนะครับเด้อ เดี๋ยวให้รถเพิ่นไป ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวลบรถเพิ่นกับพี่น้องคมนี่87ตัวแม่ตัวยาวตัวใหญ่งามนะครับพี่น้องสูงเกิน104เกิน140แล้วครับตัวนี้เด้อ
มัน
นี่นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิท้ายให้เบิ่งลูกตัวเมียโอ้แม่ตัวใหญ่แล้วครับพี่น้อง นี่นะครับเด้ออันนี้เกิน140แล้วเด้อครับเด้อ87,000นะครับครูนี่เด้อพี่น้องครับเอาผู้ใดสนใจอยากจะได้ตัวนี้อันนี้นี่แหละครับตัวนี้อ่องเห็นชัดเจน2อ่องแล้วครับพี่น้องลูกมัน เอาไอ้ฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับเพื่อมีผู้อยากจะได้
0801
0801
8383
8383
โอ้ยแล้วมึงก็บอกเนี่ยกู
34
34 นะครับเนาะ
จะเอาไปขายนี่แล้วมันขายได้เท่าไหร่มึงคือบ่เว้า
อ๋อว่าแต่เห็น
จับยังคักแก
ว่าเสียงก็เสียงดังแท้มือนี้
มันบ่เสียงดังจังไหนเขาบ่ขึ้นมาบักเจ้าของกล้วยนั่นน่ะ
เตี้ยคนไปใส่
พ่อสิซื้อ
พอเสื้อเอาขายเลยพอป่ะนี่
พ่อบ่ทันรู้จักแล้วขายถ้าขายมันบ่ขายไอ้พ่อเนี่ย
ขายไปเลยพอ 2,700
มาซ้ำได้ออก YouTube
<laughs> เอาอีพอ ควายเพิ่นมันว่านี่ขายเลย
กล้วยเพิ่น แต่มันบอกคำเดียวว่า40,000แล้ว40,000แล้ว
เอาไผอยากจะได้ของพอเสียงนะครับพี่น้องครับนี่แหละเอา40,000แล้วก็ต่อรองเอาครับพี่น้องครับ ให้เท่าไหร่ เพิ่นให้จับเสียกแล้วเพิ่นร้อยเลียนหนีจ้อยอีพอเสียงนี่เอ้ยคาเลยบัดนี้ผู้ใดอยากจะได้ควายผู
เบิ่งเนี่ย ว่าที่ไปแขนปากกระดิ่งกะแรงมัน
บ่ได้แขนดอกพอสิได้ไปขายอยู่บัดนี้เอา
บ่ได้ขายในนอลูกบักเบิ่ม1,200 ล้านแม่นี่แม่
มีแต่เบิ่มพันล้านครับอันนี้เกินหมู่เด้อพี่น้องพอเสียงนี่1,200ล้านครับพี่น้อง
ว่าพันไหมเนาะ
เอาใครอยากจะได้พอพัน
เงี้ย
ถึงปีไหมพอนี่ปีหรือปีกว่าหรือมั้งเนาะ
ปีกว่าแล้วครับ
อันนี้1,200ล้านมาสั่นของเบิ่มครับพี่น้องเพิ่นมีแต่เบิ่มพันล้านเด้อพี่น้องเด้อของพอเสียงนี่เกิน สิเกินมาจากน้อยครับพี่น้องครับ
นี่เราเพิ่นจังได้ถามหา ว่ามันอยู่ไส
นี่เด้อหำมันครับพี่น้องครับ ใครอยากจะได้ เอาอีพอไอ้
อาจารย์โอ้พ้นขึ้นรถ
ขอเบอร์โทรคือเบอร์เก้ามือนั่นไหมครับ
เบอร์เก้า 086
แมน ครับผม
053 7817
7817 ครับโทรมาหยอกมาเล่นเราได้เด้อครับพี่น้องเด้อเอาใครอยากจะได้ตัวนี้
แมน ครับ
เอาเพิ่นว่า40,000มา
ที่ปากกระดิ่งด้วย
เพิ่นว่า40,000เพิ่นส่งดีครับพี่น้องตัวผู้ตัวนี้เนาะเอา โอ้ว่าครับพ่อของพ่อมาจากไหนครับมื้อนี้มีแบบใดมาอีกยังบ่
ผมได้หัวมาเดียว
โอ้ครับผมเดี๋ยวสิพาเบิ่งควายดอนทางนี้จะบ่รู้ว่าของผู้ใดเด้อครับพี่น้อง
ขายไปเดชอุดมผมมาส่งเดชอุดม
โอ้ครับเอาดีใจน้ำครับได้ขายกันได้
เห็นเรา มักเลยโทร
โถโอ้ครับผม เอาสิพายางเขาเบิ่งทางนี้พี่น้องอันนี้ควายผู้ใดเนาะครับนี่ โอ้เดี๋ยวดีถามมึงนะครับเด้อเจ้าของคนอยู่นี่เอา ลองถามมึงครับผม นี่จังมั้นี่อันนี้ควายผู้ใดครับนี่
จากแล้วครับผม
บ่ อันนี้ควายผู้ใดครับนี่
เสียจ้อยแล้วเนี่ยตัวเนี่ย
นี่คู่นี้ครับผม
42,000ครับ
42,000นะครับพี่น้องครับคู่นี้เด้ออันนี้เป็นแม่ลูกป่ะครับนี่ แม่ลูกนะครับพี่น้องครับเอา โอ้ย ควายจังไดมาไล่แต่พี่น้องลูกตัวผู้นะครับพี่น้องเด้อ ลูกตัวผู้เนาะ เอา ของง่ายไหมตัวครับ
พุ่นนี่ครับโคมหนึ่งโคมงามนั่นเอาหมวกดำนั่นนะ
โอ้ทางพุ่นเนาะ ทางพุ่นเนาะเอาฝากเบอร์โทรไปนะครับครูนี่เพื่อมีประโยชน์เลย
089
089
830
834
830
830
9932
9932นะครับพี่น้องครับ
โคมนั่น120,000ครับ
โอ้ครับควายงาม
กับไอ้หมวกดำนั่น
ครับผม
แม่ลูกเพื่อนครับ
เดี๋ยวสิพาไปเบิ้งไอ้120,000ว่าสั่นละครับพี่น้องโคมไหนเนาะ นี่เด้อครับเรื่องของไอ้เจ้าของพวกกี้เพิ่นว่า ไอ้โคมนี่ที่บ่ที่ว่า120,000แม่นว่า ใส่ลูกมันโตไหนครับ โอ้ลูกโตใหญ่เด้อครับมาเบิ่งควายไอ้ มาเบิ่งควายไต่คู่นี่ว่าเป็นของสายใดเด้อครับพี่น้องครับ เอา นี่ควายแม่ลูกคู่นี้เพิ่นว่า120,000ว่าซั่นละครับเดี๋ยวผมย่างหามุมกันพี่น้อง มาเบิ่งลูกไถเราก่อทางใดนะครับพี่น้องเป็นลูกโตผู้เด้อครับพี่น้องครับ เอา ตัวนี้ก็แม่มันก็สูง140กว่าแล้วครับพี่น้องครับ ลูกมันนี่ก็ประมาณ130ได้เด้อครับพี่น้องเด้อตัวอ้วนตันๆแบบนี้แหละ ไอ้ครับไอ้ตัวนี้เป็นลูกตัวที่ใดล่ะครับนี่ ตัวแรกเนาะลูกของพ่อได้ครับตัวนี้ ลูกน้ำโศกนะครับพี่น้องครับบัดนี้แม่มันนี่ผสมไว้ไปครับ ผสมไส้พ่อได้ครับ เจ้า500,000นะครับพี่น้องครับเอาเดี๋ยวเสียผ้าเบื้องทั้งหนาครับพี่น้อง นี่ถุงเท่าขาวๆกับโป๊กกีบใหญ่ๆนี่ครับพี่น้องครับ อันนี้คล้องไว้120,000ตัวนะครูนี่เนาะแยกได้บ่ครับเฉพาะลูกเท่าไหร่เฉพาะแม่เท่าไหร่ เฉพาะลูกนี่เท่าไหร่ครับ45นะครับพี่น้องครับเอา เฉพาะแม่ล่ะครับ
แม่นี่85,000
แม่นี่85,000นะครับไอ้ตัวนี้นี่เป็นลูกของสายไหนหูบ่ครับนี่ บ่รู้นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาเบิ่งทางนี้นะครับพี่น้องเด้อนี่แหละผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้คู่นี้นะครับเพิ่นห้องไว้120,000นะครับเด้อกติพาเบิ่งราคาไปเอาเบอร์โทรกับเบอร์เดียวกันกับแม่ครูทางพุ่นนะครับพี่น้องหรือเบอร์คนละเบอร์ครับ เบอร์น้ำกันนะครับพี่น้องครับเอา เดี๋ยวสิพาเบิ่งว่าไอ้ควายสาวตัวนี้ครับพี่น้อง เอาตัวนี้ว่าไปเท่าไหร่ครับไอ้
ห้อง29,500ครับ
ห้อง29,500นะครับพี่น้องครับก็เป็นควายพื้นบ้านตัวแม่นี่แหละครับพี่น้องครับนี่แหละส้นสูงกับ420กว่านี่แหละครับพี่น้องไป530นี่แหละใครอยากจะได้ตัวนี้นะครับเด้อ29,500นะครับพี่น้องครับเอา บรรยากาศเปิดมาใหม่หลังสงกรานต์กติวุ่นไว้จากน้อยนะครับพี่น้องครับมื้อนี้ไอ้มาจากโตครับ เหลือตัวเดียวนะครับเนาะก็แสดงว่าซื้อขายดีไอ้ฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ 081 256 3721นะครับพี่น้องครับเอา นี่แหละครับพี่น้องครับตาแต้มแก้มจ้ำนี่เด้อเอาเดี๋ยวสิพาเบิ้งไอ้ สาวนี่ครับพี่น้องของคุณแม่นี่ แม่เอามาจากโตครับ โอ้พุ่นแม่หนึ่งเนาะเอาแม่สาวนี่ว่าไว้เท่าไหร่ครับนี่42นะครับเนาะควายใจถึงปีไหมครับแม่นี่9 เดือนนะครับพี่น้องตัวนี้ทรงดีว่าไอ้ควายสาวนะครับพี่น้องครับเต็มนี่ควาย9 เดือนนะครับพี่น้องอันนี้เป็น พอมันไม่เป็นผู้ใดครับแม่บอกไอ้ผู้อยากบ่
พอเจริญ
เก้าเจริญแม่นบ่เอาใครอยากจะได้นะครับเด้อบ่แม่พาเบิ่งอีกตัวหนึ่งแน่ตัวไหน พ่อใหญ่จุงมาอยู่แม่นบ่โอ้เป็นแม่ โอ้ อันนั้นงามงามงาม เดี๋ยวจะพาถามพ่อใหญ่เด้อนี่อีกคู่หนึ่งครับ เอาให้รถเพิ่นไปก่อนพี่น้อง มา เดี๋ยว นี่นะครับเด้อคู่แม่ลูกอีกคู่หนึ่งตัวนี้ลูกงามนะครับพี่น้องนี่ตาแต้มแก้มจ้ำอ่องนี่เห็นชัดเลยครับพี่น้องครับมาแตะหน่อยเลยพอคู่นี้ว่าเท่าไหร่ก็ครับ
ประมาณ90,000
90,000นะครับคู่นี้อันนี้ควายลูกที่ไหนล่ะพ่อนี่ ลูกแรกนะครับพี่น้องลูกของพ่อไหนพ่อนี่ตัวนี้ ลูกเบิ้มพันล้านนี่ป่ะ โอ้ลูกเบิ้มตัวนี้นะครับพี่น้องเด้อ นี่ตำพ่อมันไหน เบิ้งพี่น้องตัวนี้ตัวเต็มดีแล้วก็อัตลักษณ์ชัดเจนเลยนะครับพี่น้องตัวนี้ นี่ตาแต้มแก้มจ้ำเห็นชัดแล้วครับพี่น้อง จักเดือนแล้วครับพ่อตัวนี้ พ่อ10 เดือนไป9 เดือนนะครับเนาะ เอาใครอยากจะได้คู่นี้นะครับพี่น้องเด้อบ่ถึงแสนนะครับคู่นี้เด้อ แล้วก็กับตัวงามตัวหนึ่งครับพี่น้องควายสาวนั่นแหละ นี่ครับพี่น้องตัวแม่นี่ก็สิประมาณ140ได้นะครับพี่น้องครับตัวลูกก็สิ145ได้แหละครับนี่แหละรูปร่างเต็มๆนะครับเด้อเดี๋ยวสิไปขอเบอร์โทรไว้ให้นะครับพี่น้องครับเอาพอฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ พอมาจากบ้านไหนครับนี่
ย่างตลาด
ย่างตลาดใกล้ๆเขานี่นะครับพี่น้องครับเอาย่างตลาดนี้นะครับเด้อ
080
080
810
810
7535
7535นะครับพี่น้องครับเอาคู่นี้งามอยู่แหละครับพี่น้องอันนี้เป็นลูกโตแม่นะครับพี่น้องนี่เอาเราเสียให้เบิ้งชัดๆด้านทางนี้ครับพี่น้องครับนี่แหละ ของเบิ้มนะครับเด้อเดี๋ยวสิไปเบิ้ง ตัวผู้น้อยทางนี้นะครับเด้อ ครับเดี๋ยวสิลองไอ้เบิ้งพอ <laughs> เอา เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเพิ่นว่าคนก็รอควายก็รอเอาทางนี้แหละครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาเบิ้งทางนี้นะครับเด้อ อันนี้ลูกมันเป็นบ่ครับนี่ ลูกไอ้ ลูกผู้นะครับเนาะโอ้คนก็รอควายก็รออีหลีตัวนี้ไหมนี่แหละครับพี่น้องครับเอาพอคู่นี่ว่าไว้เท่าไหร่ครับนี่
ผมมา 48,500
48,500นะครับพี่น้องครับกับควายพื้นบ้านบ้านเฮานี่แหละผู้ใดอยากจะหาไปเลี้ยงนะครับพี่น้องครับ 48,500 ลูกแรกนะครับลูกจักเดือนแล้วพอตัวนี้
ลูกมันจะได้7 เดือนหรอ6 เดือนหรอ
6-7 เดือนแล้วนะครับเนาะตัวไอ้ แม่นี่ส่วนสูงกับ435ได้เลยนะครับเด้อ ประมาณ135ครับเบิ้งส่วนหน้านะครับพี่น้องเด้อจากไล่หน้าเด้อของควายนะครับพี่น้องเอาพอไอ้ฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
065
065
342
342
7677
7677นะครับเด้อเราสิเบิ้งตัวนี่ครับผมสาวน้อยนี่ อันนี้ของไอ้แม่ว่าไปเท่าไหร่ครับนี่
25,000
25,000นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาเบิ้งเด้ออันนี้เป็นตัวแม่เด้อครับพี่น้องเด้อโอ้ตัวเอ๋ก็ตัวแม่โอ้ตัวเถิกครับพี่น้องโอ้ย เหลียวหาอยู่บ่เห็นพี่น้องตัวเถิกเด้อพี่น้องเด้อตัวผู้ต้องขออภัยหลายๆครับพี่น้องครับ เอา ใครอยากจะได้นะครับเด้อควายผู้กันราคาประมาณนี้แหละครับพี่น้องเอาแม่ฝากเบอร์โทรศัพท์เนี่ยเพื่อมีผู้เห็นและอยากได้ครับ 085 749 8266นะครับพี่น้องครับเอาไปเบิ้งเดี๋ยวสิไปเบิ้งทางนี้นะครับพี่น้องครับ เอาสิลองถามเบิ้งทางนี้นะครับพี่น้องเพราะ นี่ แล้วเบิ้งแม่นี่กันว่าเพิ่นจะห้องไว้เท่าไหร่นะครับพี่น้องครับอันนี้ไม่รู้ว่าเพิ่นขายไปฉีดสเปรย์นะครับพี่น้อง ไอ้ตัวนี้ขายไปพอนี่ ว่าไปเท่าไหร่ครับ
37ครับ
37เนาะ37นะครับพี่น้องเป็นแม่เดียวผสมไว้ไหมครับตัวนี้
ลูกมันน้อยๆอยู่ขายแยกลูกมัน
โอ้ยแยกลูกไปแล้วนะครับพี่น้องครับ37นะครับตัวนี้ไม่รู้ว่าพี่น้องเห็นมั้ยเดี๋ยวผม หามุมไทยกันพี่น้อง นี่แหละครับผมใครอยากจะได้ตัวนี้37นะครับเด้อพอเอามาจากโตครับ เอามาจากโตครับ ใส่ที่ตัวไหนเนี่ย37เดี๋ยวมีหลายอยู่นะครับของเจ้านี่ผู้ใดอยากจะได้นะครับเด้อ แม่นเหมือนมั้ครับนี่ โอ้นี่ตัวนี้สาวนี่งามนะครับพี่น้องตัวนี้ว่าไปเท่าไหร่ครับพ่อนี่
ว่า40,000ครับ
40,000นะครับพี่น้องตัวนี้เด้อใครอยากจะได้แบบนี้นะครับเนาะตัวนี้แหละครับ
ครับ
ตัวนี้ก็เป็นแม่สาวกับ40,000คือกันนะครับพี่น้องรูปร่างส้นสูงใกล้เคียงกันนะครับพี่น้องประมาณ130ได้แล้วล่ะพี่น้องครับ ตัวนี้ราคากับราคา40,000คือกันนะครับพี่น้องครับตัวนี้ มีตัวนี้อีกพอป่ะเนี่ย มีแค่นี้เนาะ อันนี้คนละเจ้าเนาะครับเนาะเดี๋ยวเอาเบอร์โทรของพ่อนี่กันพ่อฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
087
087
861
861
0534
0534นะครับเด้อ เอา นี่แหละครับพี่น้องครับ เอาสีผ้าเบิ้งไอ้ เอา โอ้ตัวนี้ 45,500เนาะพ่อเพิ่นว่า เอา ใครอยากจะได้นี่
นี่ผมอยากเห็นนะ
นี่แหละครับพี่น้องครับ45,500นะครับเด้อนี่เดี๋ยวเพิ่นต่อรองกันอยู่ครับพี่น้องครับ เอาย่างบนเมืองอยู่นี่แหละครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งทางนี่ อันนี้ของไงผมไทยไปกับตัวนี้ ไทยเหล่านี้เนาะ ย่างวนไปวนมาผมก็ลืมเลยครับพี่น้อง <laughs> นี่แหละครับเดี๋ยวยางไปเบิ่งทางนี่ครับพี่น้อง นี่วนมาตัวใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไอ้ จุ่มอยู่ทางนี้นะครับเด้อควายเห็นใกล้โกบขามแปรอีกหลายตัวอยู่ครับพี่น้องเป็นแม่ลูกเนาะ เอาเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งจุ่มนี่กันครับบ่รู้ว่าเพิ่นขายไป นะครับเด้อ เอาพอของอันนี้ของพอเหมือนป่ะครับนี่ เป็นสองโคมนะครับพี่น้องเด้อตัวนั่นโคมผูอันนี้ลูกผูลูกแม่ครับ ลูกผูคือกันนะครับพี่น้องเป็นโคมลูกผูทั้งสองเด้อเดี๋ยวจะให้เบื้องด้านนี้ก็นะครับพี่น้องครับ มาเบิ่งกันมาไอ้สองโคมนี่นะครับพี่น้องลูกตัวผูทั้งสองเด้อเพิ่นจะว่าไว้เท่าไหร่นะครับพี่น้องครับ เอาพอโคมไอ้ลูกใหญ่ๆนี่ว่าเท่าไหร่ครับนี่
49,000
โคมนี่49,000เด้อครับพี่น้องครับอันนี้เป็นลูกตัวที่ใดล่ะพ่อ
ลูกตัวที่สาม
ลูกตัวที่สามนะครับนี่ตัวนี้เขางามนะครับพี่น้องเด้อใครอยากได้วงเขากว้างๆแบบนี้แหละครับพี่น้องครับ คู่นี่โคมนี่แหละพ่อ
คู่นั้น33,000
33,000นะครับพี่น้องครับเอาผู้ใดอยากจะได้ก็เลือกเอาเนาะเอาฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับพ่อครับ
084
084
684
684
4148
4148อันนี้จากบ้านไหนเนาะครับ
จากละเอียดครับ
จากละเอียดนะครับพี่น้องครับเอาผู้ใดสนใจอยากจะได้นะครับเด้อนี่แหละก็มาถามราคาควายให้พี่ให้น้องเบิ่งแล้วนะครับพี่น้องครับเอา จังไดคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องครับก็ ขอสวัสดีครับ